สรุปข่าวที่แมนยูโกประจำวันที่ 20 กรกฎาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เช่นนี้ขอเสนอ เอาได้ยังไงน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮาวเผยคุยแซงมัชชิแมงเรื่องการย้ายทีมแล้ว เป็นว่างานนี้สาวกผีจะสนใจไหมนะฮะเรามาดูเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลเผยได้ว่ากำลังหารือกับทางอันบรองแซงมัชชิแมงกองหน้าของทีมเรื่องอนาคตที่อาจจะต้องย้ายออกจากทีมไปโดยแข้งวัชปารนี้ไม่ได้อยู่ในทีมในเกมอุ่นเครื่องที่ชนะแรนเจอร์ไป 2-1 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาและก็มีโอกาสสูงที่จะพลาดในช่วงปริสั้นเนื่องจากตกเป็นข่าวในการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องซึ่งมีการรายงานข่าวว่าตกลงค่าตัวเบื้องต้นกับทางอัลอาบรีที่จำนวน 25 ล้านยูโรแล้วซึ่งฮาวคนนี้กล่าวพูดถึงกองหน้าของทีมแต่ว่าอันรองกำลังหารือเกี่ยวกับการย้ายไปยังสโมสรอื่นยังไม่มีข้อยืนยันในการอะไรตอนนี้มากมายนักและยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่นั่นเป็นสาเหตุที่เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ในวันนี้ด้วยกฎ Financial Fair Play คุณต้องมีการขายออกไปด้วยนะในครั้งนี้สำหรับเราแล้วเราอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สามารถจะแลกเปลี่ยนผู้เล่นด้วยวิธีอื่นได้นั่นคือวิธีการทำงานของ FFP เราเข้าใจในเรื่องนั้นดีมาซี่คือผู้เล่นระดับท็อปแน่นอนว่าเราไม่ต้องการจะเสียเขาไปเราต้องการจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางทีมบางครั้งเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นและเราต้องยอมรับมันให้จงได้อย่างเร็วไปที่จะพูดถึงมาซี่แน่นอนว่าเรานั้นให้ความเคารพเช่นเดียวกันกับแฟนบอลดังนั้นถ้าเราต้องเสียเข้าไปมันคงเป็นอะไรที่ยากลำบากสำหรับเราน่าดูในครั้งนี้นะ เห็นได้ว่างานนี้นะผมถ้าเกิดว่าเสียไปแล้วเสียมาให้แมนยูจะแฮปปี้เป็นอย่างมากเลยครับเรามาดูข่าวจอมานกันครับเอาได้ยังไงอนาคตของดอนนี่ฟันเดอร์บีกเปรยอยากจะย้ายจากทีมผีในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ดีนะโดยดอนนี่ฟันเดอร์บีกกองกลางของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยอมรับนะว่าตัวเองนั้นสามารถย้ายออกจากทางสโมสรได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งแข้งในวัย26 ปีรายนี้เพิ่งทำประตูสุดสวยให้กับทางทีมเอาชนะลียงไป 1-0 ในเกมอุ่นเครื่องที่ เอดินเบอระประเทศสกอตแลนด์โดยที่หลังจากจบเกมเจ้าตัวนั้นถูกถามถึงเรื่องอนาคตที่ยังไม่แน่นอนซึ่งมิดฟิลด์ดัชเองก็ยอมรับนะว่าการย้ายออกจากทางถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนั้นเป็นไปได้ยากสำหรับตอนนี้แล้วมันยากที่จะพูดเกี่ยวกับอนาคตของผมว่าอยู่ที่ไหนกันแน่ผมกลับมาแล้วหลังจากมีอาการบาดเจ็บและผมก็ฟิตดีแล้วดังนั้นผมลงเล่นหลังจากการซ้อมมา 2-3 สัปดาห์ดังนั้นผมพยายามจะผลักดันตนเองอย่างหนักฟานเดอร์บีก็ได้กล่าวในทุกๆวันบางอย่างเกิดขึ้นดังนั้นมันยากที่จะพูดว่าอนาคตของผมจะเป็นอย่างไรในฟุตบอลไม่มีทางรู้เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผมเองนั้นดังนั้นรอดูกันว่ามันจะเกิดอะไรกันขึ้นโดยเมื่อถูกถามเรื่องอยู่กับทางสโมสรต่อไปว่าเป็นไปได้หรือเปล่าดอนนี่ก็ตอบว่าได้นะแต่ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ผมจะย้ายดังนั้นทุกอย่างเปิดกว้างมันยากที่จะบอกว่าอนาคตของผมอยู่ตรงไหนกันแน่ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ ก็ดอนนี่ฟันเดอร์บีกยังไงก็มีโอกาสจะย้ายทีมอยู่แล้วไม่ช้าก็เร็วนี้ เรามาดูข่าวจอบมากันครับเอาได้ยังไงตัวแทนโอซีเมนหารือเรื่องค่าจ้างค่าฉีกสัญญาในครั้งนี้นะโดยตัวแทนของวิกเตอร์โอซิเมนนะฮะเดินทางมาพร้อมศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียเพื่อเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางนาโปลีในครั้งนี้ โดยงานนี้กาเซต้าเดโรสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวนะว่าโอซิเมนเดินทางมาถึงพร้อมด้วยตัวแทนโรเบโต การเรนตาเพื่อเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทางนาโปลีที่ต้องการสัญญานะฮะต่อสัญญากับศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียโดยสัญญาปัจจุบันของโอซิเมนมีอายุจนถึงปี 2025 นั่นทำให้นาโปลีนั้นต้องการจะต่อสัญญากับนักเตะและก็การเรต้าก็เดินทางมาเพื่อเจรจาสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะให้กับศูนย์หน้าในการดูแลของตนเองโดยการเรต้าเนี่ยต้องเจรจาเพื่อจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับทางโอซิเมนโดยสโมสรเองก็พร้อมจะยกระดับนะฮะค่าจ้างขึ้นมาเป็น 6.5 ล้านยูโรต่อปียึดระยะเวลาอีก 2 ปีซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่รับเงินเดือนสูงสุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรนอกจากเรื่องของค่าจ้างแล้วนาโปลียังคงต้องการจะใส่ค่าจิตสัญญาเอาไว้ในสัญญาฉบับใหม่ซึ่งการเรต้าเนี่ยไม่ต้องการจะเห็นตัวเลขพุ่งสูงเกิน100 ล้านยูโรในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้นาโปลีเองปฏิเสธข้อเสนอ100 ล้านยูโรจากทางปารีสแซงต์แชร์กแมงไปแล้วและก็ดูเหมือนว่ามูลค่าของดาวยิงทีมชาติไนจีเรียรายนี้จะถูกคาดหวังขึ้นไปถึง200 ล้านยูโรกันเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะต่อสัญญาได้หรือไม่หรือจะจบยังไงอันนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับเอาได้ยังไงถึงจุดเปลี่ยนแปลงแล้วนะสี่สโมสรส่อแววจะสนคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์โดยหลังถูกทางเอริกเทนฮากปลดจากตำแหน่งกัปตันทีมเส้นทางในการค้าแข้งของแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นก็น่าจะถึงจุดที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันอีกครั้งโดยกองหลังทีมแมนยูเองเสียตำแหน่ง 11 คนแรกนะฮะนับตั้งแต่เจ้านายชาวดัชเนี่ยย้ายมาคุมทีมเมื่อช่วงซีซั่นก่อนและถึงตอนนี้เขาก็สูญเสียปลอกแขนอย่างถาวรจึงเชื่อได้เลยว่าอดีตนะฮะกองหลังทีมเลสเตอร์ซิตี้ไม่อยู่ในสายตาของเทนฮากอีกต่อไปแล้วซึ่งไม่เพียงแต่จะถูกลิซันโดมาร์ติเนสที่ย้ายมาจากทางอาแจ็คแย่งตำแหน่งไปเท่านั้นวิกเตอร์ ลินเดเลิฟตัวสำรองทีมอีกรายก็ยังได้รับความเชื่อมั่นจากทางเทนฮากมากกว่าด้วยนะฮะอันรวมไปถึงลุคชอแบ็กซ้ายซึ่งได้รับหน้าที่เป็นกองหลังตัวกลางอย่างน่าตกใจในบางทีในเกมทั้งที่แม็กไกวร์นั้นพร้อมถูกเลือกใช้งานในการลงสนามซะมากกว่าซึ่งแน่นอนว่างานนี้เจ้าค่าตัวของ 80 ล้านปอนด์ยังเป็นเด็กโปรดของแกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษแต่หากเขายืนยันที่จะต่อสู้แย่งตำแหน่งในทีมปีศาจแดงโดยพร้อมรอโอกาสจากทางซุ้มข้างสนามมันก็ไม่แน่นะว่าบิ๊กบอสทีมสิงโตคำรามอาจจะจำเป็นต้องเลือกใช้บริการเซ็นเตอร์ฮาล์ฟรายอื่นๆที่ได้ลงเล่นให้กับทางต้นสังกัดเป็นประจำในครั้งนี้ ทำไปทำมางานนี้อดีตกัปตันทีมแมนยูหล่นไปเป็นตัวเลือกนะฮะลำดับที่ 5 ของสโมสรแล้ว และถ้าหากเขายังขืนอยู่ทูซีต่อไปในโรงละครแห่งความฝันเนี่ยต่อไปก็ดูท่าแล้วนะว่าอนาคตในการค้าแข้งก็มีแววดับศูนย์อย่างแน่นอนเทนฮากแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีมุมมองเกี่ยวกับแม็กไกวร์แบบไหนขณะเดียวกันเองแม้จะอายุปาไป 30 ปีแล้ว แต่เชื่อเถอะว่ายังมีหลายสโมสรพร้อมดึงกองหลังทีมชาติอังกฤษรายนี้ไปเสริมทัพโดยเฉพาะทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยกันรู้ถึงคุณภาพและก็จุดแข็งของเขาเป็นอย่างดีโดยไม่เพียงแค่เพียงเท่านั้นในสายตาของกูรูหลายท่านต่างก็พากันชี้แนะให้แม็กไกวร์ย้ายสโมสรกันด้วยทั้งสิ้น เนื่องจากเป็นเรื่องของการปรับประโยชน์นะฮะที่นั่งเป็นตัวสำรองอันดับท้ายของผีแดงในเมื่อยังมีอีกหลายทีมที่พร้อมจะเปิดประตูต้อนรับเขาในครั้งนี้ โดยตามหน้าสื่อของอัตราต่อรองเวสต์แฮมนะฮะถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะดึงแม็กไกวร์ไปร่วมทีมเหนือกว่าโอกาสที่เขาจะได้เลือกรับใช้ผีต่อไปในช่วงซีซั่นหน้าซะอีกนะซึ่งอันนี้ถัดมาสเปอร์เองก็รั้งเต็ง 3 ตามด้วยนิวคาสเซิล เอเวอร์ตัน อาร์เซนอลวิลล่า เชลซี และก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้นสังกัดแรกของเขาในอาชีพนักเตะของเขาซึ่งเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่นหน้าได้แล้ว โดยมาเริ่มกันที่1กันก่อนก็แล้วกันเชลซีโดยกันนี้มาริซิโอ โปเชตติโนกุนซือทีมเชลซีกลายมาเป็นรายล่าสุดที่ถูกโยงกับดาวเตะทีมแมนยูที่เป็นอย่างนั้นเป็นเพราะว่าสิงห์บลูเนี่ยประสบกับปัญหาขาดเวสลีย์โฟฟาน่าที่ต้องผ่าเอ็นไขว้หน้าเข่าจนต้องพักฟื้นนานหลายเดือนอีกทั้งทีมดังแห่งกรุงลอนดอนนั้นยามนี้ไม่ต่างอะไรกับครอบครัวที่ต้องแตกสลายขาดนะฮะดังจะเห็นได้ว่าสตาร์ดังหลายรายเนี่ยพากันย้ายออกจากทางสแตมฟอร์ดบริดจ์ในราวคราวเดียวกันชนิดที่นับไม่ถ้วนเลยนะ ต่อมาทีมที่ 2 ก็จะเป็นสเปอร์ไก่ดูทองเป็นอีกสโมสรในลอนดอนที่ต้องการจะสร้างทีมขึ้นมาใหม่หลังมีผลงานที่น่าผิดหวังเมื่อช่วงซีซั่นก่อนและก็ไม่ต่างอะไรกับทางเชลซีที่พวกเขาว่าจ้างกุนซือคนใหม่นามอังเก้โปสเซโกกูมาคุมทัพในครั้งนี้ กระนั้นก็ดีกุนซือออสซี่ก็เปิดตัวไม่สวยเอาซะเลยนะฮะเมื่อคุมทีมแพ้เวสต์แฮมไป 3-2 ในเกมกระชับมิตรนัดแรกของเขาโดยกองเชียร์สเปอร์พากันบ่นขรึมเลยให้กับเกมรับที่เลวร้ายของทีมซึ่งเสียประตูอย่างง่ายดายในครั้งนี้ ต่อมาทีมที่ 3 ก็จะเป็นนิวคาสเซิลเอ็ดดี้ฮาวของกุนซือทีมสาริกาดงได้ให้สัมภาษณ์ไปหมาดๆอย่างทางชัดเจนแล้วนะว่าต้องการเสริมทัพซัมเมอร์นี้มากกว่านี้ก่อนจะปิดตลาดเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเพิ่งจะได้ซันโตโตนารีกองกลางจากทีมเอซิมิลานมาเป็นนักเตะหน้าใหม่เพียงแค่รายเดียวเท่านั้นจากสถานการณ์ล่าสุดนี้ The Magpie จ่อจะได้ฮาวิบรานไปทีมเลสเตอร์อีกรายโดยมีแนวโน้มนะว่าอันรองแซงมัสซิแมงอาจย้ายออกจากทางเซนต์เจมส์พาร์คหลังได้รับข้อเสนอจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ และทีมสุดท้ายทีมที่ 5 ก็จะเป็นเวสต์แฮม โดยถูกโยนกับทางแม็กไกวเป็นรายแรกเลยก็ว่าได้ และก็ยังไม่ได้ซื้อนักเตะหน้าใหม่แบบเชมเป็นชิ้นเป็นอันทั้งที่ได้เงินจากการขายเดแคนไบรท์ให้กับทางอาร์เซนอลอย่างน่าอิจฉาเท่ากับว่าทางเดอะแฮมเมอร์เองก็เสียกัปตันทีมคนเก่งไปซะแล้ว และก็ทำให้ทางเดวิดมอยนั้นน่าจะต้องมองหาใครสักคนหนึ่งอุดช่องโหว่นี้ แม้จะไม่ได้หมายความว่าแม็กไกวคนนี้จะได้ย้ายผสมบอกแขนกัปตันทีมก็ตามที แต่ด้วยศักยภาพที่เคยทำหน้าที่กับทางกัปตันทีมผีแดงมาก่อน เขาจึงน่าจะเป็นการเสริมทัพที่ไม่ดีเลยทีเดียวนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ